ทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้วันที่ 15 กันยายน 2567 ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาอยู่ในตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ในรอบเย็นเราจะมารีวิวอาหารร้านลาบนะคะทุกคน ขายดีมากนะคะทุกคนตอนนี้ เราจะเข้าก่อนที่คนจะมารุมและจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะคะทุกคน ร้านของน้องอยู่ตรงข้ามร้านปลาร้าที่เราเคยซื้อประจำนะคะเจ้าประจำนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูก่อนค่อยทักทายเจ้าของร้านนะคะก็จะมีต้ม หมูนะคะต้มเป็ดลาบเป็ดลาบหมูนะคะทุกคน เนี่ย มันก็จะทำใหม่ๆนะคะเดี๋ยวค่อยทักทายดูบรรยากาศในร้านไปก่อนนะคะทุกคน นี่ นี่ลาบนะคะ ลาบนะคะ ต้มเป็ด ต้มหมูนะคะ หมู สิบ
ขาหม
นะ
ู
ต้มขาหมู
ลาบปลาดุกค่ะ
ลาบปลาดุกโอ้มีลาบปลาดุกด้วยโอ้นะคะมีลาบปลาดุกด้วยสิ
ค่ะ
นู่นนะคะทุกคน น้องก็จะทำลาบใหม่ๆลาบก็จะมีลาบน้ำตกด้วยใช่ไหม
มีน้ำตกหมูลาบเป็ดลาบหมูค่ะ
น้ำตกหมูลาบเป็ดลาบหมูนะคะทุกคนว้าว ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทักทายหนูสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรนะคะร้านอะไรคะ
ลาบร้อยเอ็ดค่ะ
ลาบร้อยเอ็ดนะคะอยู่ตรง กลางในตลาดเลยนะคะทุกคนขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ไข่บ่ายสอง
บ่ายสองถึง4 ทุ่ม
หนึ่ง
ค่ะบ่ายสองถึง4 ทุ่มนะคะอันนี้ร้านลาบร้อยเอ็ดนะคะทุกคนก็จะมีน้ำตกหมูลาบเป็ดแล้วก็
ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูอันนี้มีหมกอะไรคะ
หมกหน่อไม้ใส่หมูค่ะ
หมกหน่อไม้ใส่หมูหมกไข่ปลาหมกหมูอันนี้แล้วลูก
แหนมหมู
แหนมหมูนะคะทุกคนว้าวไม่มีอย่างเดียววันนี้มีลาบปลาดุกเมนูแบบนี้จะมีทุกวันไหมคะ
มีทุกวันค่ะ
มีทุกวันนะคะน้องจัดลาบชุดเท่าไหร่เอ่ย
ลาบ60 บาทจ้ะ
60 บาท แล้วก็ถ้าเป็นลาบพวกนั้นล่ะคะลาบปลาดุกล่ะคะ
30 บาท
30เหรอคะอ๋อถ้าเราเป็นลาบน้ำตกพวกนี้60นะคะทุกคนโอ้โหนะคะแวะมาได้นะคะในตลาดสุรินทร์นะคะเข้ามาจะมีลาบร้อยเอ็ด อยู่ตรงกลางเลยนะคะทุกคนบ่ายสองก็จะเห็นเลยอยู่ตรงข้ามกับร้านปลาร้านะคะพิกัดนะคะแล้วก็ขนมแผงนี้จะมีร้านลาบอยู่ร้านเดียวนะคะเยื้องขนมจีนเยื้องอาหารไทยแล้วก็จะมีร้านลาบอีสานนะคะของลาบร้อยเอ็ดนะคะ ก็ขายทุกวันขายมานานหรือยังลูก
มานานแล้วค่ะ
อ๋อขายมานานแล้วแหละเพราะว่าอาแม่มาก็เจอเลย <laughs> อาแม่มาอยู่สุรินทร์ได้5 ปีแล้วก็เห็น5 ปีแล้วนะคะทุกคนคนจะรุมมากมากกว่านี้ใช่ไหมขายมากกว่า เดี๋ยวนะคะน้องจะทำใหม่ๆเลยนะคะของเขาจะทำน้ำตกเขาก็จะกรอบไว้อย่างนี้นะคะทุกคน เนี่ยตอนนี้คนยังมาไม่เยอะเรารีวิวได้นะคะทุกคนถ้าอีกสักครู่หนึ่งที่ไม่ได้รีวิวเพราะอะไรเพราะคนเต็มนะคนเต็มอันนี้ยังเร็วอยู่นะคะทุกคนเนาะก็จะมาเรื่อยๆนะคะ บางทีคนเข้าแถวยาวเลยแอดมินไม่สะดวกในการรีวิวเลยนะทุกคน ก็จะไม่เห็นนะคะ <laughs> เจ้าของร้านสวยสวยจริงๆตานะคะก็นะคะ แวะมานะคะทุกคนร้านลาบร้อยเอ็ดนะคะดูหน้าตานะคะทุกคน แต่ขายอยู่สุรินทร์นะคะไม่ต้องไปถึงร้อยเอ็ดนะคะทุกคนนะ <laughs> ลาบร้อยเอ็ดแต่อยู่สุรินทร์นะ <laughs> มีลาบหมูลาบเป็ดแล้วก็น้ำตกหมูนะคะทุกคน นะคะลาบปลาดุกต้มหมู หมกหน่อไม้นะคะอาหารพื้นบ้านแล้วก็มีไข่ปิ้งด้วยนะคะทุกคนนี่ เช ทาน ลาบน้ำตกลาบหมูลาบเป็ดก็ชุดละ60 บาทนะคะทุกคน60 บาทเราก็อิ่มแล้วนะคะทุกคนอิ่มแล้วนะคะ
ลาบอันนี้60 บาทจ้ะนี่ 30 ค่ะ
60 บาท ลาบหมู60แล้วก็มีลาบปลาดุก30 บาทนะทุกคนเนาะ
เอาลาบครับสั่งไว้
นี่
ลาบเป็ด
นะคะมีลาบเป็ด
ของพี่ 110 บาท
เมนูมีลาบเป็ดลาบหมู น้ำตกหมูนะคะทุกคน โอ้โหน่าทานมากเลยนะคะทุกคนเนาะ
พี่เอาเผ็ดไหมคะ เอาเผ็ดหน่อย
ต้มหมูนะคะทุกคน
ไม้25
น้องเขาว่าเฉย
ไม่หอม
ไม่หอม 3 บาท อีก3 บาท
นี่คืออาหารเมนูอาหารลาบร้อยเอ็ดนะคะตลาดเมืองสดเมืองสุรินทร์นะคะขายตั้งแต่2 โมงถึง4 ทุ่มนะคะ ก็มาเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้เลยนะทุกคน อาหารอยากทาน อาหารเร่งด่วนแล้วก็สั่งได้น้องเขาทำสะอาดอยู่นะคะทุกคนเนาะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะติดครอบไว้อย่างดีนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาอยู่หน้าร้านลาบร้อยเอ็ดนะคะสาขา ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในเมนูลาบร้อยเอ็ดในวันนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใด แอดมินก็กราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เรานะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะเข้ามาตลาดสุรินทร์ร้านลาบร้อยเอ็ดนะอยู่ยังกลางๆตรงหน้าร้านปลาร้าตรงที่นี้นะคะทุกคนก็มาซื้อลาบ ซื้อ ต้มนะคะหมูกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณร้านลาบร้อยเอ็ดด้วยนะคะที่อนุญาตให้รีวิวขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ